หลังจากที่เมื่อวานนี้ทางผู้นำฝ่ายไทยแล้วก็กัมพูชาได้มาเจอกันที่มาเลเซีย แล้วก็เจรจากันมีข้อตกลงว่าจะหยุดยิงนะคะในช่วงเวลาตอนเที่ยงคืน
อืม ครับ
แต่ว่าทางฝ่ายไทยแถลงออกมาแล้วนะคะว่าทางกัมพูชานั้นละเมิดข้อตกลง เพราะว่าก็ยังมีหลักฐานเรื่องของเสียงปืนที่ดังต่อเนื่องหลังจากเที่ยงคืนไปแล้ว แต่เรื่องของการเจรจาจากทางแม่ทัพทั้งสองฝ่าย แล้วก็ไทยกัมพูชาก็ยังคงมี
อืม
แล้ววันที่ 4 สิงหาคมก็คาดว่าจะมีการเจรจาเกิดขึ้นระหว่างไทยแล้วก็กัมพูชาเช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าล่าสุดก็มีความเคลื่อนไหวจากทางฝั่งของกัมพูชา
ครับ
เพราะว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของกัมพูชาประกาศว่าเตรียมจะเชิญคณะทูตมาที่กัมพูชาแล้วลงพื้นที่ไปที่ชายแดนไทยและกัมพูชา
อืม ครับ
เพื่อไปดูเลยว่าฝ่ายไทยนั้นอ้างว่ากัมพูชานั้นละเมิดข้อตกลงในการหยุดยิงปฏิเสธข้อกล่าวหาตรงนี้จากทางฝ่ายไทยนะคะ
อืม ครับ
เดี๋ยวติดตามดูในเรื่องของความเคลื่อนไหว แต่มาดูทางฝั่งไทยเราก่อนค่ะ ที่บอกว่ามีการปะทะกันยังคงเกิดขึ้นหลังจากช่วงเวลาเที่ยงคืนค่ะคุณผู้ชม ปรากฏว่าทางกัมพูชานั้นมีการเปิดฉากก่อนนะคะคุณอาร์มและคุณผู้ชม
ครับ
โดยการปาระเบิดใส่ที่ปราสาทตาควาย แล้วก็มีการก่อกวนที่ภูมะเขือทั้งคืนค่ะ ลองไปดูคลิปหลักฐานกันก่อนเลยค่ะ นี่แหละค่ะที่บอกว่าเป็นคลิปที่เป็นหลักฐานนะคะ เพราะว่าทางทหารนั้นถ่ายเอาไว้ ขณะที่อยู่ที่แนวชายแดน จะได้มีการได้ยินนะคะว่ามีเสียงประทะกันอย่างต่อเนื่อง โดยนาฬิกาข้อมือของทหารระบุเวลาไว้ค่ะ 6:30 น.วันที่ 29 กรกฎาคม หรือว่าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา ส่วนที่นาฬิกายังระบุวันจันทร์นะคะ
อา
เป็นเพราะว่าไม่ได้ตั้ง
อ๋อที่เป็น
นี่
MO น่ะ เออตัว
นะคะ
MO น่ะอ๋อไม่ได้ตั้งวัน
ไม่ได้ตั้งวัน
เออแต่วันที่เนี่ยถูกต้องเวลาถูกต้องแน่นอน
นะคะ ชัดเจนแล้วก็ได้ยินเสียงชัดด้วยนะคะ
อืม
คลิปนี้แสดงให้เห็นค่ะ แม้ว่าจะมีข้อตกลงหยุดยิงกันแล้ว แต่ว่าทางทหารเขมรก็ไม่ได้มีการยึดถือแต่อย่างใดนะคะ ซึ่งทางกองทัพบกได้ออกแถลงการได้รับรายงานจากกองทัพภาคที่ 2 ถึงสถานการณ์ตามแนวชายแดนไทยและกัมพูชา โดยหลังจากฝ่ายไทยได้ปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิง หลังเวลา 24 นาฬิกาและเฝ้าระวังติดตามสถานการณ์ในแนวหน้าอย่างใกล้ชิดหน่วยทหารในพื้นที่ได้รายงานค่ะว่าพบการปฏิบัติการทางทหารของฝ่ายกัมพูชาในหลายเหตุการณ์ตลอดคืนจนถึงช่วงเช้าโดยพบว่ามีการก่อกวนแล้วก็ใช้อาวุธยิงสนับสนุนเข้ามาในพื้นที่ฝ่ายไทยในหลายพื้นที่นะคะได้แก่พื้นที่ช่องบกพื้นที่ช่องอานม้าพื้นที่ซำแต่พื้นที่ปราสาทตาควายและพื้นที่ภูมะเขือ ซึ่งฝ่ายไทยก็ได้โต้ตอบไปนะคะตามแต่สถานการณ์โดยใช้กำลังในแนวหน้าแล้วก็อาวุธยิงสนับสนุนเพื่อที่จะยับยั้งฝ่ายกัมพูชาค่ะทางด้านพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกได้ออกมาระบุนะคะว่าฝ่ายไทยได้ปฏิบัติตามข้อตกลงดังกล่าวอย่างเคร่งครัดโดยทำการหยุดยิงบริเวณพื้นที่แนวชายแดนไทย-กัมพูชาทันทีที่ถึงเวลาด้วยความตั้งใจจริงและยึดมั่นต่อพันธกรณีที่ได้ตกลงร่วมกันของรัฐบาลทั้งสองประเทศค่ะ แต่ว่าเป็นที่น่าเสียดายอย่างยิ่งเมื่อถึงกำหนดเวลาดังกล่าวฝ่ายไทยยังคงตรวจพบว่าฝ่ายกัมพูชาได้มีการใช้อาวุธโจมตีเข้ามาในเขตแดนของประเทศไทยอยู่หลายจุดซึ่งถือว่าเป็นการละเมิดข้อตกลงอย่างจงใจเจตนาทำลายระบบความไว้เนื้อเชื่อใจระหว่างกันกองทัพบกจึงขอประณามต่อการกระทำดังกล่าวค่ะ
ขณะที่ทางด้านของพลตรีวิทัย ลายถมยานะครับโฆษกกองบัญชาการกองทัพไทยท่านก็บอกนะครับว่าฝ่ายไทยได้ปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิงอย่างเคร่งครัดโดยยึดมั่นในคำสัญญาที่รัฐบาลทั้งสองฝ่ายให้ไว้ร่วมกันแต่กัมพูชากลับฝ่าฝืนนะครับโดยกองทัพไทยขอประณามพฤติกรรมดังกล่าวของฝ่ายกัมพูชาและขอยืนยันว่าประเทศไทยมีความจำเป็นต้องใช้มาตรการโต้กลับภายใต้สิทธิในการป้องกันตนเองตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศนะครับโดยไทยยืนยันว่าไม่ได้ใช้กำลังเพื่อรุกรานแต่เพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติและความปลอดภัยของประชาชนนะครับแต่พอเราหยุดแต่เขาไม่หยุดเนี่ยนะฮะโลกต้องได้รับรู้ว่ากัมพูชาคือผู้ละเมิดข้อตกลงอย่างต่อเนื่องและเป็นฝ่ายที่ไม่เคารพกติกาสากลไม่ยึดถือข้อตกลงระหว่างประเทศใดๆที่ได้ประกาศไว้ในเวทีระดับโลกและเป็นภัยต่อความมั่นคงของภูมิภาคและของโลกนะครับการยอมรับพฤติกรรมเช่นนี้เท่ากับเปิดช่องให้ความอยุติธรรมกลายเป็นบรรทัดฐานในระบบระหว่างประเทศดังนั้นกองทัพไทยจึงขอเรียกร้องให้ประชาคมโลกร่วมกันยืนหยัดบนหลักแห่งความจริงความยุติธรรมและหลักนิติธรรมระหว่างประเทศเพื่อให้เกิดสันติภาพตามเป้าประสงค์ต่อไปนะครับ
ส่วนทางฝั่งของกัมพูชาค่ะพลโทหญิงมาลีโสเจียตาโฆษกกระทรวงกลาโหมกัมพูชาแถลงข่าว
រំលងអធ្រាត្រ ដល់ម៉ោង 4:50 នាទី
บอกข้อตกลงหยุดยิงระหว่างกัมพูชาและไทยนั้นได้รับการเคารพอย่างเต็มที่ในพื้นที่
ថៃបាន ចាប់ផ្ដើម វាយប្រហារ ដោយបាញ់ កាំភ្លើង ធំចូល ទៅក្នុង ទឹកដី
โดยไม่มีเสียงปืนดัง
ប្រាសាទ អង្គរធំ
นะคะตามแนวชายแดนนับตั้งแต่หลังเที่ยงคืนค่ะ
និង ប្រាសាទក្របី។ វេលា ម៉ោង 6មុននេះ បន្តិច មុននឹង នាងខ្ញុំ ឡើងមក ធ្វើ
นี่นะคะโฆษกของทางกระทรวงกลาโหมกัมพูชาบอกแบบนี้เลย
បច្ចុប្បន្ន ភាពនៅទី
แล้วก็ยังอ้างด้วยบอกว่ากองกำลังทั้งกัมพูชาและไทยได้ยุติการสู้รบตามกำหนดการหลังจากบรรลุข้อตกลงหยุดยิงแบบไม่มีเงื่อนไขในการประชุมฉุกเฉินที่ประเทศมาเลเซียและย้ำว่าภายใต้เงื่อนไขของการหยุดยิงโดยทั้งสองฝ่ายจะต้องไม่มีการเคลื่อนย้ายกำลังพลเพื่อนำไปสู่การเจรจาทวิภาคีโดยกองทัพภาคที่ 5 ของกัมพูชาได้หารือกับกองทัพภาคที่ 2 ของไทยและจะมีการประชุมระหว่างกองทัพภาคที่ 4 ของกัมพูชาและกองทัพภาคที่ 1 ของไทยในวันนี้โดยยังย้ำด้วยว่าตั้งแต่ช่วงเวลาเที่ยงคืนของวันที่ 28 กรกฎาคม ถึงเช้าวันที่ 29 กรกฎาคม ไม่มีเสียงปืนดังขึ้นตามแนวชายแดนกัมพูชาและไทย ถือเป็นก้าวแรกแห่งความสำเร็จในข้อตกลงหยุดยิงที่รัฐบาลกัมพูชาและไทยบรรลุร่วมกันค่ะ
หลังจากที่โฆษกมาลีพูดแบบนั้นเนี่ยทำให้ทางกองบัญชาการกองทัพไทยก็มีการโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ตอบโต้ทันทีคุณออมท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ
โดยบอกว่าข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงโดยฝ่ายกัมพูชาเป็นฝ่ายที่ยังคงใช้อาวุธยิงเข้ามาในเขตแดนของไทยในหลายจุดนะครับหลังเส้นตายข้อตกลงหยุดยิงซึ่งฝ่ายไทยมีหลักฐานชัดเจนถึงการละเมิดพันธกรณีทั้งที่ผู้นำทั้งสองประเทศเพิ่งจะลงนามร่วมกันไปที่มาเลเซียนะฮะโดยบอกว่าพลโทหญิงมาลีโสเจตาเนี่ยไม่เพียงแต่หลอกประชาชนกัมพูชานะแต่ยังหลอกตัวเองจนติดกับมายาที่ตนสร้างขึ้นพฤติกรรมเช่นนี้มิใช่เพียงการบิดเบือนความจริงแต่ยังเป็นความพยายามปั้นโลกปลอมเพื่อกลบเกลื่อนการกระทำของตนและเบี่ยงเบนสายตาจากความรับผิดชอบที่ฝ่ายตนควรต้องเผชิญกองทัพไทยขอเรียกร้องให้โฆษกกลาโหมกัมพูชานะครับยุติพฤติกรรมลวงโลกที่บั่นทอนความเชื่อมั่นและทำลายหลักฐานหลักการพื้นฐานของความร่วมมือระหว่างประเทศและประชาคมโลกโดยต้องไม่ปล่อยให้มายาคำพูดเนี่ยบดบังความจริงกองทัพไทยยืนยันว่าไม่เคยเป็นฝ่ายเริ่มต้นความรุนแรงแต่จำเป็นต้องปกป้องอธิปไตยของชาติและความปลอดภัยของประชาชนด้วยมาตรการที่ชอบธรรมและตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศนี่ฮะทางไทยก็ออกมาตอบโต้แบบนี้แต่ว่าคุณออมก็อัปเดตไปตอนต้นใช่ไหมว่าทางกัมพูชาเขาบอกเขามีหลักฐานนะ
ค่ะ บอกว่าเดี๋ยวพาเชิญคณะทูตเนี่ยลงพื้นที่ไปดูด้วยกันนะคะนี่เตรียมประกาศแบบนี้แล้วนะคะ
ครับ